สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
ฟอครับ
วันนี้เฟิร์นกับโฟล์คนะคะก็มารีวิวตามที่ถ้าได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะให้ติดตามเราคลิปดินเบา
ดินเบา ดินเบา
ก็อย่าลืมดูคลิปก่อนก่อนหน้านี้ด้วยนะ จะได้รู้ที่มาที่ไป วันนี้ก็ไม่พูดมากแล้ว แกะกันเลยดีกว่า
แกะกันเลยดีกว่า
แรกสีโฟล์คดีกว่าเป็นสีแดง
โอ้
อืม
โอ้
ดินเบามันจะเบาขนาดไหน
ดินเบาติดมือ ดินเบาติดมือได้ไง
ดินเบา ติดมือเหรอ ไม่เคยเล่นแฮะ
ก็เลยไม่รู้
ไม่รู้แกะยาก
ไอ้
เฟิร์นแกะออกมาแล้ว
เขาก็แกะมาแล้ว แล้วก็มีสีหนึ่งด้วยที่แกะ
นี่ดินเบานุ่มมากเลยนะ แต่ถ้าไม่เก็บไว้ที่ดีๆ ให้มันแบบตากลมก็จะแข็งเลย
หนูจะยกน้ำหนักที่แข็งที่เยอะที่สุดในโลกให้ดู
เบามาก
อืม
ดูเด้งได้ด้วย
มันชื่อว่าดินเบา
เด้ง
นี่คือที่ยกน้ำหนัก ใช้นิ้วชี้
ก็เบา นี่เด้งได้ เบาด้วย
ไปมาก
เบาด้วย
เดี๋ยวเฟิร์นมาเล่นกินดินเบากันเปล่า
ยืดได้
เล่นกินดินเบากันเปล่าเจ๊เฟิร์น
กินได้ไง
อย่างนี้ดู อ่ะ เราก็จะแบ่งคนละครึ่งกัน แล้วก็มาเล่น เจ๊เฟิร์นก็ต้องเหมือนดินน้ำมันเลยครับ
ยืดได้
โป๊ะ ลงไว้ มันก็จะเด้งถ้าสมมุติเราปาดิ้งดิ้งเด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 ้งไปโดนคนศัตรูเรา ก็จะถูกดึงมาหาเราแล้วก็ถูกกินซะ
โอ้โห
ก็คือแพ้เลย ถ้าเอามาทั้งอันแต่ถ้ายังเหลืออยู่
สวยจุงเลย
ก็ต้องแพ้อยู่ดี ดินเบาเบาเบา
สวย
ทำมาจากอะไรอยากรู้จังเลย
มีหน้าหมาด้วย หน้าหมา
น่ามา
มันเข้ามากเลย สวย
ยกที่ยกน้ำหนักที่หนักที่สุดในโลก แต่แค่ใช้ดินเบาโปะลงไป ของที่หนักที่สุดในโลกก็กลายเป็นของที่ใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวยกได้ อืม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 ่อืม
นี เป็นปาก
อืมดิ้งดิ้ง
เป็นปากนะคะ เป็นรูปปาก
นี่ดูเจฟเฟอร์หนูใช้นิ้วเดียวยกน้ำหนัก
อันนี้สีเหลืองปั้นเป็นอะไรดี
ปั้นเป็นคนดีกว่าแข่งปั้นเป็นคนกันไหม เริ่มเลยนะ จะปั้นกลายเป็นคนหล่อๆเหลาๆเหมือนเบนเชนิสัน เพราะหนูใส่ชุดอะไรอยู่ ใครรู้บ้าง พิมพ์มาใต้ล่าง
ใส่ชุด ใส่ชุดเบนเทน
อ้าวเจฟเฟิร์นไปบอกคำตอบเขาทำไม ให้เขาคิดเองตอบเองทำเอง
โอ้สีเหลืองนะคะ ก็มีไม่กี่อย่างหรอกที่เราจะทำสีเหลือง นี่ไง สีเหลือง สีเหลืองไม่มี มีไม่กี่อย่างที่เราจะทำนั่นเอง คนใช่ไหม
ขี่
อะไรมาโคมาคีเขาเรียกว่าอุนจิ
เออ
อุนจิ อุนจิ
นี่หัว นี่คือคนปกติ
กำลังแข่งทำคน คน
นี่คือคน ลืมไปต้องมีอะไรบางอย่าง มันขาดอะไรบางอย่างไปนิดหนึ่งนะเจฟเฟิร์นเนาะ
อะไร
เดี๋ยวจะทำให้ดู
ทำเป็นคนใช่ไหม ได้ เดี๋ยวจะทำเป็นคนให้ แต่มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คน ท่อนั้นคือคน อันนี้ก็คือนางฟ้านะคะ เป็นแองเจิล
เจฟเฟิร์นต้องเจอหนูเข้าซะหน่อยแล้ว
เฟิร์นก็มีผลไม้ด้วย ทำจากสีแดง
จริงเหรอ
ใช่
อะไรอ่ะ
คน แข่งทำคน ทำคน เดี๋ยวเฟิร์นจะทำผลไม้ เหมือนตัว
ก้อนสีเขียวก็จะเอาไปนวดก่อน
เหมือนตัวในอะไรนะฮีโร่อะ
เดี๋ยวมันแข็ง
เป็นตัวสีขาวๆอะ นี่ มันไม่ใช่คนแล้วนะเนี่ย
นี่คือโฟล์คในอนาคต โฟล์คจะเป็นอย่างนี้
นี่
ฮ่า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 
เหมือนตัวไอตัวสีขาวๆอ่ะ ที่มันเรียกว่าอะไรนะในฮีโร่อะ
อืมฮีโร่อะไรอะ
ที่พระเอกใช้อ่ะ เป็นแบบตัวรักษา ตัวสีขาวๆน่ารักน่ารัก
ชื่อว่า บิ๊กฮีโร่เปล่า
ใช่ ใช่ ในเรื่องบิ๊กฮีโร่ คล้ายๆเลย <laughs> คล้ายมากเลย
แต่ต้องใช้สีขาวทำ
นี่ เอ้ย แกะมือก่อน มือข้างหนึ่งยาว มือข้างหนึ่งสั้น อืม น่ารัก
นี่สวยงาม ฮัวเจ้าบิ๊กฮีโร่ถูกฆ่า
สวยงาม
ย่าผ่าตัดชิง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 
บิ๊กฮีโร่ นี่บิ๊กฮีโร่มีลูกปาก
โอ้ย
จุ๊บ
บิ๊กฮีโร่โจมตีข้าทำให้ข้ามีหนวดขึ้นมาเป็นจมูก
นี่ไง อุนจิอยู่บนหัวปากอยู่ตรงนี้
บิ๊กฮีโร่ต่อย
เอามาผสมกันได้สวยมาก
อ่อน โอ้บิ๊กฮีโร่ต่อยข้าหัวหัวแบนแต่แต่ชิง
มีแอปเปิลด้วย
หอกของฉันจงออกมาหอก
บิ๊กฮีโร่กำลังอยากกินแอปเปิล
โถ่เจ้าบิ๊กฮีโร่แกทำเคียวฉันพังเลยก็ต่อยหน้าฉัน
นี่คือบิ๊กฮีโร่
น้อยนี่แก
บิ๊กฮีโร่ภาค ภาคอะไรไม่รู้
ผู้หญิงมากก็จะโดนจะฟัน
เป็นหัวอุนจิ
ชิเวนเวนย้อนกลับตื้อตื้อตื้ออ้าวตูมอ่า
น่ารัก นี่บิ๊กฮีโร่
ชิ
ไม่มีตา
ง
ตาหายไปหน่อย
ดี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 โอ้
น่ารักดีนะคะ
โอ้
ดินเบานี่ก็สามารถทำได้หลายอย่างเลย
โอ้ยหัว
ราคาก็ค่อนข้างถูก
ไม่แพง
ใช่ไม่แพง
เชียวฉันจะกลับมาเหมือนเดิม
โอ้
วิ่ง
ไม่ติดมือด้วยนะคะ
เคียวใหม่เอี่ยม
ดินเบา ยืดได้อีก
ไม่มีมันติดมือ
ยืดได้อีก
แต่ก็พอมีมันติดมืออยู่นะ
ดินเบาสามารถเอาไปทำสไลม์ก็ได้ ผสมน้ำแล้วก็ใส่ ใส่อะไรให้มันขึ้นตัว ใส่แป้ง อะไรประมาณนี้ สามารถเอาไปทำสไลม์ได้นะ
ทิ้ง
อืม ทำได้หลายอย่างมาก ดินเบา เอาเป็นลูกบอลก็ได้ เด้งดี เด้งเกินไปแล้ว ตอนนี้ก็มี
อืมอืม
ตอนแรกนะคะก็มี มีอุนจิ มีปาก มีคน แล้วก็เอามาผสมกันเป็นตัวเดียวกัน
นี่ก็คืออะไรนะเออด
อันนี้คืออะไร
ู นี่คือ Angry Bird
อันนี้คือ
อย่าเพิ่งจะเฟิร์นนี่
อันนี้ Angry Bird น่ารักมากเลย
อันนี้คือ คืออะไรอะ คืออะไรอะ
อันนี้คืออะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เจอคิวของข้าข้าแกซะเออติด โอ้ยเคียวของข้าข้าแกไม่ได้ เพราะแกไม่ได้อยู่ในเวทมนต์ข้า ไม่แล้วอยู่ดีๆไฟก็ขึ้น
แอปเปิลกับแอปเบล แอปเปิลแอปเบล
อืม
หัวใจ แอปเปิลหัวใจ แอปเปิลหัวใจ
ข้าสามารถกลายเป็นอะไรก็ได้
อันนี้ก็เป็นคนผสมอุนจิผสม
อื มปุ้ม
ปาก อยู่ในอันเดียวกันเลย
อ๋อ ไม่ ไม่นะยิงหัวข้าไปเคียววิเศษ
โฟกจินตนาการไปไกลแล้ว
ฟิ วแบน
กลับมากลับมา
แบน
ตื่นค่ะตื่น
เอีย
อย่ามานมอย่ามานม
จิ้งดิ่ง
อุ้ยติดกันแล้ว
อืม
ทำไงดี ต้องแยกออกด่วนๆ ไม่กินไม่ได้
ปุ๊บปั๊บโอ้ยสีเขียวไม่ได้ใช้อะไรเอาไปเก็บดีกว่า ปลาปลาปลา
นี่ทำเป็นโดนัท
วาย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 
โดนัทมีรู
โอ้ไม่
รูเยิบเลิฟยูไง
เอาไม่ฉันเริ่มของแม่งแรงแล้วแกช่วยฉันด้วย
รู
เขาบอกว่ามันเบาเนื้อเหมือนโฟมเลย
ไม่
เนื้อมันก็เบามากเลยนะคะ เหมือนโฟมเลย แต่มันไม่ใช่นะ มันเด้งได้อะไรได้สารพัด
โอ้ ฝากหน่อยนะคะเอาไปเก็บให้นวดดีกว่า ไม่ใช้แล้วนี่นาอันนั้นยิงออกมากลายเป็นหัวปังอืม
สวย
สร้างประดิษฐ์ตัวใหม่ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ไปแต่งคอสเพลย์
ว้าว
วันนี้นะคะก็จบคลิปดินเบาเพียงเท่านี้
สนุกมาก
ใช่ สนุกมาก ปั้นอะไรได้หลายอย่าง แต่โฟล์คนะคะก็ไปไกลมาก ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ดินเบาดีจริง
ดินเบาดีจริง อ้าวขาด เหมือนโฟมอะดินเบา ถ้าดินเบาแห้งมันจะกลายเป็น
มันจะแข็งแข็งนะคะ
นุ่มๆ นุ่มมาก
ก็รักษาดีๆ อย่าให้มันโดนลมนะ
นุ่มมาก อันนี้ไม่ใช้เก็บใส่กระปุกให้ใหม่
นี่ น่ารัก